สวัสดีครับเรามาเจอกันตอนที่สามนะครับหลังจากที่คราวที่แล้วในตอนที่สองจบที่สุนทรภู่ จอดเรืออยู่ริมวัด พระเมรุแล้วเกิดโจรขึ้นเรือนะครับถ้ายังจำได้หรือท่านนักเรียนได้ดูแล้ววันนี้เรามาขึ้นบทใหม่นะครับบทนี้คั้นรุ่งเช้าเป็นวันอุโบสถวันอุโบสถคือวันพระเจริญรถธรรมาบูชาฉลองก็คือเป็นวันพระก็เจริญในรถพระธรรมนั่นเองนะครับไปเจดีย์ที่ชื่อภูเขาทองเพื่อจะไปนมัสการนะครับเจดีย์ภูเขาทองดูสูงล่องลอยฟ้านภาลัยนภาลัยก็แปลว่าฟ้าก็คือสูงเสียดฟ้าเลยนะครับอยู่กลางทุ่งรุ่งโรจน์สันโดษเด่นก็คืออยู่กลางทุ่งเลยนะครับสุนทรภู่บรรยายในตอนนั้นก็คือไม่มีอะไรบริเวณนั้นเลยก็จะมีแต่เจดีย์ที่สูงโดดเด่นนะครับเป็นที่เล่นนาวาคงคาใส ที่พื้นลานฐานบัตรถัดบันไดก็คือพื้นฐานฐานของเจดีย์ภูเขาทองนะครับจะเป็น ฐานบัวเป็นรูปกลีบบัวครับปัทมะเนี่ยตัวเนี่ยนะครับแปลว่าบัวนะครับกลีบบัวคงคาลัยล้อมรอบเป็นขอบคันคงคาลัยก็คือแม่น้ำมีแม่น้ำล้อมรอบนะครับล้อมรอบเจดีย์ ภูเขาทองนะครับต่อไปมีเจดีย์วิหารเป็นลานวัดนะครับก็คือบริเวณลานวัดก็จะมีเจดีย์มีวิหารเหมือนเราไปวัดเนี่ยเราจะเจอเจดีย์เจอวิหารต่างๆในจังหวัดวงแขวงกำแพงกั้นที่องค์ก่อย่อเหลี่ยมสลับกันเจดีย์นะครับมีลักษณะย่อเหลี่ยมถ้านักเรียนเรียนทางด้านสังคมเนี่ยถ้าพูดถึงในศิลปะในสมัยอยุธยาอะไรเงี้ยก็จะมีการเจดีย์ย่อเหลี่ยมนะครับเป็นสามชั้นเชิงชานตังงานงามมีลักษณะคือย่อมุมสิบสองมุมนะครับดังผู้แปลเขาบอกไว้แล้วสิบสองมุมสวยงามมีสามชั้นด้วยกันนะครับขึ้นไปได้สามชั้นคำว่าสามชั้นนี่คือไปหยุดพักได้นะครับในแต่ละชั้นนะครับต่อมาบันไดมีสี่ด้านสำราญรื่นสุนทรภู่บอกว่า ทางขึ้นเจดีย์ภูเขาทองเนี่ยมี บันไดอยู่สี่ด้านเลยต่างชมชื่นชวนกันขึ้นชั้นสามก็เดินขึ้นไปชั้นที่สูงสุดๆเลยก็คือชั้นที่สามปะทักษิณจินตนาพยายามคำว่าปะทักษิณในที่นี้หมายถึงเดินเวียนขวานะครับการเวียนนะครับในทางมงคลเนี่ยเราต้องเวียนตามเข็มนาฬิกาเราเรียกเวียนทักษิณหรือปะทักษิณก็ได้นะครับได้เสร็จสามรอบคำนับอภิวันคำนี้ต้องอ่านอภิวันนะครับเพื่อเราอ่านเอื้อสัมผัสกับคำว่านับเวลาเราอ่านเป็นทำนองสนอนะครับก็คือเคารพสามครั้งนะครับต่อมา ในถ้ำมีห้องถ้ำเอ้ยในในภูเขาทองเนี่ยจะมีช่องเข้าไปเหมือนถ้ำสุนทรภู่ก็แต่งว่ามีห้องถ้ำสำหรับจุดเทียนถวายก็คือมีอ่าเป็นหลุมอ่าเป็นอะไรเป็นโพรงลึกเข้าไปเป็นอุโมงค์ก็คือเข้าไปไว้จุดเทียนด้วยพระพายพัดเวียนดูเหียนหันก็เกิดลมพัดเวียนแปลกๆเป็นลมทักษิณาวัตรน่าอัศจรรย์เกิดเป็นลมเรียกลมทักษิณาวัตรเหมือนกับคำว่าปะทักษิณเมื่อกี้เลยทักษิณาทักษิณคือลมเวียนขวานะครับเกิดลมหมุนในในในถ้ำที่ท่านว่าเนี่ยแต่ทุกวันนี้ชราหนักหนานักนะครับแล้วท่านก็มาพิจารณาเจดีย์ว่าเจดีย์เนี่ยได้ชราคำว่าชราในที่นี้ก็คือเก่านะครับเก่าลงมากเลย ทั้งองค์ฐานรานร้าวถึงเก้าแฉกก็คือบริเวณฐานของเจดีย์มีรอยร้าวนะครับเป็นแฉกแฉกแยกออกไปเพเยอแยกยอดสุดก็หลุดหักยอดก็หลุดด้วยตอนที่สุนทรภู่ไปโอ้เจดีย์ที่สร้างยังร้างรักเสียดายนักนึกหน้าน้ำตากระเด็นคือเจดีย์ยังร้างรักคือรักษาไม่มีคนมารักมาดูแลเลยเห็นไหมเสียดายคิดไปคิดมาแล้วน่าเสียดายแทบร้องไห้เลยนะครับสุนทรภู่เอาเรื่องเจดีย์มาเปรียบเทียบกับอะไรท่านก็เลยมาเปรียบเทียบกับว่ากันนี้หรือชื่อเสียง เกียรติยศท่านเอามาเปรียบกับชื่อเสียงและเกียรติยศของคนเราจะมีหมดล่วงหน้าทันตาเห็นมันสักวันหนึ่งก็ต้องหมดลงนะครับเป็นผู้ดีมีมากแล้วยากเย็นคนเราเป็นผู้ดีแล้วยากเย็นนะครับตกทุกข์มาคิดก็เป็นอนิจจังเสียทั้งนั้นเคยร่ำรวยแล้วก็มาตกทุกข์ก็ได้นะครับอันนี้คือสุนทรภู่เห็นความ ไม่แน่นอนความเป็นอนิจจังอนิจจังคือความไม่แท้เที่ยงความไม่แน่นอนเจดีย์เคยสวยงามปัจจุบันมาพังอ่ามามีรอยร้าวมีอะไรก็เหมือนชื่อเสียงกิตติยศของเราวันหนึ่งอาจจะโด่งดังเหมือนสุนทรภู่แล้วในวันนี้ในวันที่ท่านแต่งเนี่ยท่านอ่ากลับไม่มีชื่อเสียงเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าลงมาขอเดชะพระเจดีย์คีรีมาศมาศตัวนี้แปลว่าทองก็คือเจดีย์ภูเขาทองนั่นแหละขอพรนะครับบรรจุธาตุที่ตั้งณรังสรรค์คำว่าธาตุธาตุตัวนี้คือพระบรมสารีริกธาตุก็คืออ่ากระดูกของพระพุทธเจ้าณรังสรรค์เนี่ยหมายถึงพระพุทธเจ้า ข้าอุตส่าห์มาเคารพอบพิวันเมื่อกี้เขาคำนับอภิวันพออันนี้มาเคารพอบพิวันถ้าเวลาเราอ่านเป็นทำนองเสนาะเราอ่านในลักษณะนี้ถ้าจะอธิบายก็คือต้องอ่านเอื้อสัมผัสนะครับข้าอุตส่าห์มาเคารพอบพิวันอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นอนันต์อานิสงส์ดำรงกายก็คือเพื่อจะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่อนันต์แปลว่ามากเป็นบุญอันมากมายเลยเพื่อจะ ดูแลตัวเองนะครับต่อมาจะเกิดชาติใดๆในมนุษย์สุนทรภู่เลยขอพรว่าไม่ว่าจะเกิดในชาติใดในเมืองมนุษย์ก็แล้วแต่ให้บริสุทธิ์สมจิตที่คิดหมายให้จิตใจของตัวเองบริสุทธิ์แล้วได้ดั่งหมายนะครับคืออะไรบ้างทั้งทุกโศกโรคภัยอย่าใกล้กลายขอเรื่องความทุกข์ความโศกโรคภัยต่างๆขออย่าได้เข้ามาเบียดเบียนเลยแสนสบายบริบูรณ์ประยูรวงศ์นะครับอันนี้เป็นข้อที่สองท่านขอให้ท่านมีญาติพี่น้องเยอะๆนะครับเพราะท่านบอกแล้วว่าท่านไม่มีใครจะพึ่งพาเลยทั้งโลโภโทโสและโมหะอันนี้คือขอชนะให้ชนะใจได้อย่าไหลหลงข้อที่สามก็คือขอให้ตัวเองเนี่ย ชนะกิเลสนะครับการโลภรักโลภโกรธหลงนั่นเองขอฟุ้งเฟื่องเรืองวิชาปัญญายงทั้งให้ทรงศีลขันในสันดานและก็ขอให้มี ปัญญานะครับที่ฟุ้งเฟื่องก็คือมีปัญญาที่หลักแหลมฉลาดนะครับทั้งและก็สามารถรักษาศีลอยู่ได้นั่นเองนะครับต่อมาท่านขออะไรอีกอีกสองหญิงอ่ะอีกสองสิ่งหญิงร้ายและชายชั่วอันนี้น่าจะผิดนะครับอีกสองสิ่งหญิงร้ายและชายชั่วอย่าเมามัว หมายรักสมัครสมานคืออย่าไปเจอผู้หญิงผู้ชายในโลกมันมีผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมอย่าไปเจอผู้หญิงผู้ชายที่ไม่ดีเลยนะครับอย่าได้ไปรักสมัครสมานก็คืออย่าได้มีความผูกพันกันใดๆเลยขอสมหวังตั้งประโยชน์โพธิญาณอ่ะคำนี้อ่านประโยชน์โพธิญาณไม่อ่านโพธิญาณและเพราะเราต้องอ่านเอื้อสัมผัสนะครับเราจะเจอบ่อยในกลอนของสุนทรภู่ขอสมหวังขอให้ได้สมหวังด้วยในโพธิญาณก็คือบรรลุ ตราบนิพพานชาติหน้าให้ถาวรขอให้สุขสบายถาวรไปตลอดชาติหน้าและถึงนิพพานก็คือการหลุดพ้นนั่นเองนะครับต่อมาพอกราบพระปะดอกปทุมชาติท่านก็ลงก้มลงกราบทันใดนั้นท่านก็ปะพบกับดอกบัวนะปทุมชาติคือดอกบัวพบพระธาตุสถิตในเกสรก็พบ กระดูกก็คือพระบรมสารีริกธาตุนั่นแหละอยู่ในดอกบัวพอดอกบัวมาเจออยู่ข้างหน้าแล้วบานออกกลับเกิดเป็นข้างในเป็นพระบรมสารีริกธาตุสมทวินยินดีชุลีกรสมทวินสมดังใจคิดท่านก็เอามือเนี่ยยกมือไหว้แล้วก็ประคองช้อนเชิญองค์ลงนาวาแล้วก็เชิญดอกบัวที่ใส่พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยลงเรือนะครับตรงนี้นักเรียนครูต้องอธิบายเข้าใจก่อนว่าตรงนี้เหมือนว่าสุนทรภู่แต่งมาแล้วแล้วท่านก็ กลับไปนอนกลับเข้าไปในเรือแล้วไปนอนแล้วเกิดฝันซึ่งฝันมันเป็นฝันที่ปฏิปต่อกันพอดี ในช่วงนี้ในช่วงที่ท่านไปขอพรเนี่ยฝันมันกลับมาอีกช่วงในช่วงนี้ท่านก็เลยฝันต่อไปเลยจากการที่ท่านได้ไปขอพรแล้วเห็นดอกบัวเห็นอะไรซึ่งมันเป็นจริงไหมอ่ากราบปุ๊บมีดอกบัวมาลอยอยู่ข้างหน้าอันนี้มันไม่ใช่ความจริงทีนี้ท่านท่านต้องการจะ เล่าแบบข้ามไปถ้าหนังสมัยนี้ก็ จะมีในลักษณะนี้นะครับอ่ะเรามากับหนูพัดนะอ่ากับหนูพัดมัสการสำเร็จแล้วแล้วก็เรียกหนูพัดมากราบมาไหว้นะใส่ขวดแก้ววางไว้ใกล้เกศาแล้วก็เอาวางไว้หัวนอนใส่ขวดแก้วไว้มานอนกรุงรุ่งขึ้นจะบูชากะว่าพรุ่งนี้จะบูชาอีกรอบหนึ่งไม่ปะตาตันอกให้ตกใจนี่ไงพอตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่เจอเพราะนั่นคือฝันเหมือนท่านในขณะที่ท่านขอพรอะไรเสร็จแล้วอาจจะมีเหตุการณ์อื่นๆต่อแต่ท่านไม่ได้เล่าท่านมาจบว่าตอนกลางคืนท่านฝันแล้วไปฝันต่อจากเหตุการณ์ในช่วงนี้ช่วงที่ท่านขอพรนี้ท่านก็เลยเกิดความฝันในลักษณะนี้ท่านก็เลยเอามาบรรยายนะครับแต่บางคนก็บอกว่าเป็นภาพลวงตาแต่เป็นภาพลวงตาอย่างเงี้ย คือไม่น่าจะนะคนเราไม่น่าจะเกิดภาพลวงตาได้ชัดเจนขนาดนั้นน่าจะเป็นความฝันมากกว่านะครับอ่ะต่อมาแสนเสียดายหมายจะชมบรมธาตุสุนทรภู่ตื่นขึ้นมาแล้วเสียดายเหมือนเราฝันแล้วเราได้ของอย่างที่ต้องการแล้วอ่ะพอตื่นขึ้นมามันหายอ่ะท่านก็เสียดายใจจะขาดคิดมาน้ำตาไหลคิดไปคิดมาแล้วจะร้องไห้อีกแล้วโอ้บุญน้อยลอยลับคันไลไกลคันไลไปในที่สุดบุญเราก็น้อยไม่สามารถดูแลพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุนั้นได้เสียน้ำใจเจียนจะดิ้นสิ้นชีวีโอ้โหเสียใจแทบจะตายเลยนะตรงนี้เป็นอติพจน์กล่าวเกินเกินจริงและเออเสียใจจนจะดิ้นตายแล้วนะครับ สุดจะอยู่อ่าอะไรเนี่ยสุดจะดูอยู่ดูอื่น ในฝืนโศกให้ฝืนโศกนะครับน่าจะให้ฝืนโศกกำเริบโรคร้อนฤทัยเฝ้าใฝ่ฝันเริ่มร้อนใจพอตรู่ตรู่คำว่าตรู่แปลว่าเช้านะครับสุริฉายก็คือพระอาทิตย์เริ่มส่องแสงและขึ้นพรายพลันก็คือโชอ่าอ่าอะไรล่ะมีแสง งดงามให้ล่องวันหนึ่งมาถึงธานีตอนกลับปุ๊บสุนทรภู่ไม่ได้บรรยายขากลับเลยถึงแล้วท่านก็พูดแค่ล่องวันเดียวกลับมาที่ ธานีก็คือเมืองหลวงนะครับนะครับแต่ไม่ได้มาวัดไหนล่ะลองมาดูข้างล่างประทับท่าหน้าอรุณ อารามหลวงกลับมาขึ้นเรือนะครับขึ้นจากเรือที่หน้าวัดอรุณ ท่าน้ำวัดอรุณนะครับตอนมามาจากวัดเลียบนะครับแต่ตอนกลับเนี่ยขึ้นที่วัดอรุณค่อยส่างสวงทรงศีลพระชินสีก็ค่อยเบาใจพอได้กลับแล้วก็ ไม่ค่อยคิดอะไรและเริ่มสบายใจนิราศเรื่องเมืองเก่าของเรานี้ไว้เป็นที่โสมนัสทัศนาจึงแต่งเรื่องนี้ไว้ไว้ให้เพื่ออะไรให้ ให้เห็นว่าวันเนี้ยเราได้ไปดูอะไรแล้วเจอความสุขอย่างไรโสมนัสคือความสุขนะครับความสุขจากอะไรได้ด้วยอ่าด้วยได้ไปเคารพพระพุทธรูปนี่ไงได้ไปไหว้พระพุทธรูปทั้งสถูปบรมธาตุพระศาสนาแล้วก็สถูปก็คือคำว่าสถูปก็คือเจดีย์นั่นแหละเจดีย์ภูเขาทองนั่นแหละนะครับบรมธาตุก็คือกระดูกพระพุทธเจ้าใช่ไหมเป็นนิสัยไว้เหมือนเตือนศรัทธาก็จะได้เป็นเป็นแบบอย่างเอาไว้เตือนใจตามภาษาไม่สบายพอคลายใจก็เลยแต่งเรื่องนี้ไว้ไว้เตือนตนเองว่าตัวเองเนี่ยวันหนึ่งกลับมาอ่านก็จะได้รู้อ๋อเราละแล้วนะเราพยายามจะละทิ้งหลายๆอย่างเพื่อหาความสุขในทางพระพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ท่านต้องการจะอธิบายเรื่องที่ว่าทำไมท่านถึงแต่งแล้วมีการเกี่ยวพันบรรยายถึงสตรีอยู่ตลอดในขณะนี้ที่ท่านแต่งท่านก็บวชอยู่ด้วยท่านท่านก็เลยไขความลับข้อนี้ไว้ในบทต่อไปว่าใช่จะมีที่รักสมัครมาศสุนทรภู่บอกว่าใช่จะมีแปลว่าไม่มีนะใช่เนี่ยในภาษากลอนเนี่ยมักจะแปลว่าไม่ไม่ได้มีคนรักเลยแรมนิราศร้างมิตรพิษสมัยไม่ได้จากใครมาคำว่าแรมนิราศแปลว่าไปคือไม่ได้จากใครมาซึ่งคร่ำครวญซึ่งครวญคร่ำทำทีพิรีพิไรแต่ที่ต้องมาบรรยายพูดถึงสตรีอย่างงู้นอย่างนี้ตามนิสัยกาบกลอนแต่ก่อนมาเป็นรูปแบบของการแต่งกลนิราศนั่นเองนะครับท่านก็เลยเปรียบให้เห็นว่าเหมือนแม่ครัวคั่วแกงพะแนงผัดเปรียบเหมือนแม่ครัวเปรียบอะไรเปรียบการแต่งกลที่ต้องพูดถึงผู้หญิงเนี่ยเหมือนแม่ครัวที่จะคั่วแกงคั่วหรือพะแนงสารพัดเพียรชนังเครื่องมังสาก็คือใส่สารพัดใส่ทุกอย่างนะเพียรชนังเครื่องทั้งเนื้อสัตว์ทั้งไม่ใช่เนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันพริกไทยใบผักชีเหมือนสีกาสุนทรภู่บอกว่าอ่าพริกไทยกับใบผักชีก็คือ สิ่งที่โรยในอาหารก็เปรียบเหมือนผู้หญิงนั่นเองนะครับต้องโรยหน้า เสียสักหน่อยอร่อยใจ นะครับต้องโรยหน้าเสียสักหน่อยอร่อยใจคือถ้าเราทำอาหารสักอย่างหนึ่งนะครับรสชาติจะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ต้องให้มันสวยสวยด้วยอะไรสวยด้วยผักชีสวยด้วยพริกไทยนะครับต้องโรยโรยหน้านะครับก็จะทำให้ อาหารน่ากินขึ้นก็เลยเปรียบเหมือนว่าการแต่งกลอนก็เหมือนกันถ้าไม่มีการพูดถึงผู้หญิงสตรีก็ทำให้อาหารไม่มีรสชาติไม่อร่อยนั่นเองนะครับ จงทราบความตามจริงทุกสิ่งสิ้นอย่านึกนินทาแถลงแหนงไฉนนักเลงกลอนนอนเปล่าก็เศร้าใจจึงร่ำไร เรื่องร้างเล่นบ้างเอ่ยนะครับก็คือท่านบอกว่าท่านเป็นนักเลงกลอนอ่ะถ้าท่านจะนอนเฉยๆโดยไม่แต่งอะไรเลยเนี่ยมันก็ผิดวิสัยของ นักแต่งกลอนท่านก็เลยอยู่ว่างๆท่านก็เลยแต่งเรื่องนี้อย่าได้นินทานะอย่าได้ว่าท่านว่าโอ้ท่านยังวุ่นวายอยู่ในกามโดยที่ท่านเป็นพระอะไรอย่างนี้คือท่านก็ออกตัวไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อธิบายให้เราเข้าใจแล้วนะครับอ่าก็จบนะครับจบนิ นิราศภูเขาทองนะครับทั้งสามตอนนักเรียนก็สามารถไปเปิดย้อนดูได้เนี่ยในข้อสอบก็จะออกประมาณนี้นะครับจะออกข้อสอบตามที่ครูพูดแหละแล้วก็ให้เราลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าอย่างไรนะครับขอบคุณผู้ทำนะครับผู้ทำไฟล์ตัวนี้ใน พับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ด้วยนะครับที่ท่านอุตส่าห์ช่วยนะครับทำอย่างนี้มาเราได้ง่ายเนี่ยชื่อท่านนะครับเดี๋ยวซูมก่อนนะเอาให้เครดิตท่านก่อนขอบคุณมากเลยนะครับเราได้ตรงนี้มาอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนเปิดเรียนครับขอบคุณมากนะที่นักเรียนตั้งใจดูมาจนในช่วงโควิดเนี่ยนักเรียนดูมาจนจบคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับขอให้โชคดีครับ